สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะเอาข่าวคราวเรื่องราวดีๆสำหรับผู้สูงอายุท่านใดที่ไม่ทราบว่าท่านจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนั้นเองครับสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับเงินกับสวัสดิการสวัสดิการอะไรบ้างของทางภาครัฐนั่นเองครับ ก่อนไปฟังรายละเอียดก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปนั้น หรือผู้สูงอายุก็จะได้รับสิทธิประโยชน์หรือสวัสดิการอะไรบ้างจากทางรัฐบาลนั่นเอง กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้สรุปรวมสิทธิประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป หรือผู้สูงอายุจะได้รับสิทธิ์หรือสวัสดิการอะไรจากทางรัฐบาลบ้าง ไปดูกันเลยเป็น เรื่องเรื่องเป็นข้อๆกันไปเลยนะครับ อันดับแรกก็คือเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุนั่นเอง เพราะว่าทุกคนที่อายุ หกสิบ ปีแล้วก็จะได้รับในส่วนนี้ก็คือจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นรายเดือนแบบขั้นบันไดก็คือตามอายุก็คือ หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปีก็เริ่ม แต่ว่าเริ่มต้นที่ หกสิบ ปีก็คือ หกร้อย บาทต่อเดือนนั่นเองครับ มาดูการลดราคาค่าโดยสารแก่ผู้สูงอายุนั่นเองว่ามีลดอะไรบ้าง ลดกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ อันดับแรกก็รถโดยสารประจำทาง ลดค่าโดยสารให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยแสดงบัตรประชาชนทุกครั้งนะครับที่ใช้บริการ แล้วก็มาที่รถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันของค่าโดยสารปกติในทุกเส้นทางกันเลยทีเดียวมาดูที่รถไฟก็จะได้รับส่วนลดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันของราคาค่าโดยสารระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบ กันยายนของทุกๆปีนะครับ มาดูที่รถไฟฟ้า Airport Rail Link จะได้รับส่วนลดค่าโดยสาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน เรือโดยสารก็จะลดค่าโดยสาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน โดยแสดงบัตรประชาชนทุกครั้งนะครับที่ใช้บริการเครื่องบินบางกอกแอร์เวย์ผู้สูงอายุจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาบัตรโดยสารราคาปกติสำหรับทุกเส้นทางทั้งในและระหว่างประเทศนั่นเอง มาดูที่รถไฟฟ้า บี ที เอส ก็คือให้ซื้อบัตร Rabbit สำหรับผู้สูงอายุจะได้รับส่วนลดค่าโดยสารที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน รถทัวร์ของบขส.ก็จะได้รับส่วนลดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาค่าโดยสารนั่นเองครับ ก็คือถ้าสมมุติราคาร้อยหนึ่งท่านก็เสียแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ มาดูการลดหย่อนภาษีกันบ้างนะครับ ลดหย่อนภา- ภาษีให้กับบุตร ที่เลี้ยงดูบิดามารดาจำนวน สามหมื่น บาทต่อผู้สูงอายุ หนึ่ง คนนั่นเองสำหรับการลดภาษีนะครับ มาดูที่การปรับสภาพที่อยู่อาศัยกันบ้าง ก็คือมีการซ่อมแซมบ้านปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัยในอัตราเหมาจ่ายที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย หรือ สี่หมื่น บาทนั่นเองครับ มีการกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพรายบุคคลคนละไม่เกิน สามหมื่น บาท รายกลุ่มกลุ่มละไม่เกิน ห้า คนได้กลุ่มละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ผ่อนชำระโดยไม่เสียดอกเบี้ยภายใน สาม ปี คือภายใน สาม ปีนี้ก็จะไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนั่นเองครับ มาดูที่สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีจัดให้มีลิฟต์ ราวบันไดทางลาดที่จอดรถห้องน้ำในพิพิในพิพิธภัณฑ์โบราณสถานหอจดหมายเหตุแห่งชาติ จัดสิ่งอำนวยความสะดวกในอาคารสถานที่ยานพาหนะให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุ เช่นทางลาด ราวจับ และบริการ อันนั้นอื่นๆเป็นต้นนั่นเองครับ มาดูสิทธิทางอาชีพบ้างให้คำปรึกษาแนะนำและรับสมัครงานสำหรับผู้สูงอายุรวมทั้งจัดอบรมฝึกอาชีพให้กับผู้สูงอายุ มาดูที่สิทธิทางการศึกษากันบ้าง ส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยแก่ผู้สูงอายุรวมทั้งมีการเผยแพร่กิจกรรมทางศาสนาด้วย มาดูสิทธิทางการแพทย์ จัดบริการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ เช่น จัดช่องทางพิเศษ จัดเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือและอำนวยความสะดวก บำบัดฟื้นฟูและก็การดูแลระยะท้ายๆเป็นต้น จัดการดูแลและระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงนั่นเอง มาดูการช่วยเหลือทางด้านกฎหมาย บริการให้คำปรึกษาแนะนำช่วยเหลือและดำเนินการที่เกี่ยวข้องในทางคดีและปัญหาครอบครัวของผู้สูงอายุ มาดูข้อยกเว้นค่าเข้าชมสถานที่ของรัฐก็คือให้เข้าชมฟรีในสถานที่ของรัฐ เช่น พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติ สวนพฤกษศาสตร์ สวนสัตว์ เป็นต้น การมีส่วนร่วมทางกิจกรรมในสังคม จัดให้มีกิจกรรมสังคม เช่น ชมรมผู้สูงอายุ การถ่ายทอดภูมิปัญญาผู้สูงอายุ เป็นต้น จัดกิจกรรมท่องเที่ยวนิทรรศการ เช่น ไม่คิดอัตราค่าบริการสถานกีฬาในสนามฟุตบอล สนามสวนสุขภาพ และศูนย์ฝึกกีฬาในร่มให้ผู้สูงอายุได้ร่วมทำกิจกรรม เช่น รำกระบอง ซีกง โยคะ เดินวิ่งฟิตเนส ให้ผู้สูงอายุได้ลดราคาค่าสมัครสมาชิกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และกิจกรรมเก๋ายกกวนชวนเที่ยวนั่นเอง การสงเคราะห์ช่วยเหลือก็จะมีช่วยเหลือผู้ที่สูงอายุที่ได้รับอันตรายกรณีถูกทารุณกรรม หรือถูกแสวงหาผลประโยชน์ หรือถูกทอดทิ้ง เช่น จัดหาที่พักอาศัยที่ปลอดภัยให้คำปรึกษา ฟื้นฟูสภาพร่างกายจิตใจเป็นต้นช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาด้านที่พักอาศัยอาหารและเครื่องนุ่งห่มไม่เกินวงเงินครั้งละ สามพัน บาทไม่เกินสามครั้งต่อคนต่อปีนั่นเองเงินสงเคราะห์ค่าจัดทำศพแก่ผู้สูงอายุที่เสียชีวิตทุกรายจะได้ สามพัน บาทโดยผู้สูงอายุต้องมีคุณสมบัติตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุสำหรับผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนขาดผู้อุปการะและผู้ให้ความช่วยเหลือดูแลที่ไม่มีที่อยู่อาศัยมีความประสงค์ที่จะเข้าใช้บริการในศูนย์นั่นเองครับนี่ก็คือข่าวคราวเรื่องราวเกี่ยวกับสำหรับสิทธิของผู้สูงอายุก็มีประมาณนี้นะครับอย่างไรก็ไปใช้สิทธิ์ของท่านด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง